ครับพ่อ
ฟังนู่นคนละเจ้า
เออเออเอานางฟังนี่ ฟังนี่ยาวไปฮอดพูน เอาขึ้นไปยังเทิงเบียงน้ำเลิกดีแท้ คนละเจ้าคนละเจ้า เพราะอะไรไปเบิ้งวุ่นแบงเงียบดีแท้ อ่ะ แต่มันเขาเล่นก้อนมูเนี่ยมันใส่ด้วย <laughs> ลองเบิ่งเด้อย่างไปเบิ้งพิจารณาเบิ้งบางใดมันเป็นตาเล่น อ่าอยู่นี่น้ำใส่ได้ล่ะ พิพิจารณาเบิ้ง ถ้าซื้อนี่ก็นั่งนี่แล้วรถอ่ะ อ่ะลงไปเลยตั้งแต่ได้แล้วลงเลยลงเลย โอ้ทางพุ่นแดด ครับ พักผ่อนกันพี่น้อง ครับ งานออกมาจากหน้างานประมาณ สามร้อยเมตรครับผมโดยประมาณ เออ เป็นตะมวนได้จริง อ่าสาวน้อยยึดไว้เบิดแล้วครับตอนนี้ครับ สาวน้อยยึดหาดแล้วครับ อ่าคุณโจเล่นก้อนมูเลยครับ โซนนี้มันตื้นเนี่ย
ไม่มีอะไรดอก
<laughs> ถือชิงนะพวกเนี้ย <laughs>
ป๋าป๋าป๋าเต้นว่ะ
โยว่าเดี๋ยวเว้ย
ป๋าเต้นอ่ะ
แม่นบ่ ป่าที่นี่ติ
ครับป๋าเลยนะ
มันคือบ่อน บ่อนแหงนะวะ
ตื้นเลย
<laughs> เปิดเลย มวนหลายสัตว์ได้ โอ้
เก่งรุดเลย มึงเล่าเก่งรุด
เฮ็ดงานเมื่อยๆมาได้มาพักผ่อนแบบนี้กันมีแฮงแหละพี่น้อง จาก <laughs> จากปีที่แล้วเนาะไปกินอยู่น้ำโขงครับ ไปพักผ่อนเล่นตอนไป สบจังหวะน้ำโขงแห้งพอดีครับ ก็มีหาดทรายมีหยังให้เล่นโอ้ย แฮปปี้เลยครับมื้อนั้น มื้อนี้ก็ โอเคครับบรรยากาศใกล้เคียง มีแพมีน้ำไหล เย็นสบายดีครับ ครับน้องๆแดนเซอร์ฮะเต็มเลยครับยึดหาดไปแล้วบ่หลับบ่นอนกันเลยบัดนี้ ฮะ เออ เพิ่นบ่ให้หาเดี๋ยววะ
แต่หมู่นี้เนี่ยแต่เย็นเด้มันเป็นห่ม
เออ แต่เย็นดีอยู่
ที่เย็นอยู่ผ้ามันเย็น
แล้ว เล่นน้ำเย็นบ่
เย็นอยู่ หน้าเย็นอยู่
มุดมุดไปหากวนมันไหม เอาได้ดิเนี่ยมุดหา
ย่านมันมันย่าน
จิ้มแอวมัน
เอาล่ะบ่เดี๋ยวอืด
โยนลงไปนี่แล้วก็ไปเลย
บ่เดี๋ยวอืด แค่นี้ก็อืดพอแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเต้ไอ้เต้ ทำทำมุดไปเลย ไอ้งูมุดไปเลยนั่นนี่ <laughs>
เฮ้ยขอไม่ได้นี่ ขอไม่ได้เนี่ย
เนี่ยหาโดดไปทั่วบ่เบิ่งกันดี
โอ้ฟังนี่น้ำเลิกนี่เฮ้ยต่อไม่ได้นี่เฮ้ย
แต่ว่าเขาบ่ให้ไปเรียนฟังนั่นเด้
มันฝังดิน
ๆครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ